งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมที่รัฐบาลจัดขึ้นเพื่อเผยแพร่ส่งเสริมและสนับสนุนอาชีพคนไทยควบคู่ความเป็นไทยในเชิงวัฒนธรรมตามแนวคิดที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีตั้งความหวังถึงผลสำเร็จเพื่อการสร้างโอกาสให้เกษตรกรและผู้ประกอบการรายย่อยได้มีแหล่งจำหน่ายสินค้าและการเชื่อมโยงการตลาดจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภคโดยตรง
วันนี้เรากำหนดไปแล้วนะครับว่าเป็นวาระแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เน้นศิลปวัฒนธรรมไทยให้ชาวต่างชาติได้เรียนรู้ได้เห็น ก็วันนี้มีหัวใจให้กับคนไทยทุกคนนะเราต้องมีหัวใจเป็นดวงเดียวกัน หัวใจแห่งความรักความสามัคคี
งานตลาดคลองผดุงกรุงเกษมที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผู้เข้าชมงานรวมกว่า หนึ่งล้านสามแสนคน ช่วง สิบ เดือนสร้างยอดจำหน่ายและสั่งซื้อสินค้ารวมมูลค่ากว่า แปดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท นับเป็นความสำเร็จของการจัดงานทั้ง สิบเอ็ด ครั้ง ครั้งแรก งานตลาดนัดกล้วยไม้คุณภาพ จัดขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพื่อพัฒนาช่องทางการตลาดสู่ต่างประเทศ มีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งแสน คน สร้างมูลค่ากว่า สิบ ล้านบาท งานตลาดน้ำวิถีไทย เพื่อส่งเสริมอาชีพท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรี และกรุงเทพมหานครจัดขึ้น มีผู้เข้าชมงานกว่า สองแสน คน มียอดรายได้กว่า ห้าสิบห้า ล้านบาท งานวิถีข้าววิถีไทย เพื่อกระตุ้นตลาดข้าวจากตลาดชุมชนสู่เวทีโลก ที่จัดขึ้นโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดโอกาสให้เกษตรกรท้องถิ่น ได้นำข้าวสู่ผู้บริโภคในชุมชนเมืองโดยตรง อย่างข้าวปากกาอัมปืน ข้าวทุ่งกุลา และไรซ์เบอร์รี่ ผลผลิตข้าวพันธุ์ใหม่เพื่อสุขภาพของคนไทย ที่กำลังจะสร้างชื่อในเวทีโลก มีผู้เข้าร่วมชมกว่า สี่หมื่นแปดพัน คน สร้างรายได้เกือบ แปด ล้านบาท เทศกาลผักผลไม้ไทยคุณภาพ จัดโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เปิดโอกาสให้เกษตรกรได้สร้างเครือข่ายระหว่างเกษตรกรกับคู่ค้าโดยตรง มีผู้เข้าร่วมงานกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ยอดจำหน่ายทะลุเป้ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
ผลตอบรับออกมาก็ดีมาก โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะขายดีมาก
เป็นโอกาสมากแหละสำหรับพวกพ่อค้าแม่ค้านะ คือเนี่ยอย่าง ที่ว่าที่มาเจอเมื่อวานเนี่ย อุตส่าห์เมืองนอกมาเจอและยังมีโอกาส ในแนวโน้มที่จะ ได้ขาย
งานถนนสายวัฒนธรรม จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรม นำเสนออาหารพื้นเมืองสี่ภาค ผสมผสานเรื่องราวกิจกรรมถนนคนเดิน มีผู้เข้าร่วมชมกว่า สามแสนสองหมื่น คน สร้างรายได้กว่า สามสิบห้า ล้านบาท งานเทศกาลไม้ดอกไม้ประดับและปลาสวยงาม จัดโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ตั้งชื่อปลากัดสายพันธุ์ใหม่ว่าทองประกายแสด และยังมีการจำหน่ายพันธุ์ปลาน้ำจืดในราคาตัวละ ห้า ล้านบาท มีผู้เข้าชมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน ยอดจำหน่ายรวมกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาท งานเมืองสุขภาพดีวิถีชุมชนโดยกระทรวงสาธารณสุข ส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและการแปรรูปสมุนไพรสู่ผลิตภัณฑ์มาตรฐาน มีผลิตภัณฑ์หญ้ารีแพรสมุนไพรสำหรับผู้หญิง การนวดแผนไทย จำนวนผู้เข้าชมกว่า หนึ่งแสน คน มีเงินหมุนเวียนกว่า ยี่สิบสาม ล้านบาท
มีทั้งผักทั้งผลไม้ทั้งของสดของแห้ง แล้วก็มีต้นมีพันไม้ก็เยอะแยะนะคะ มาที่เดียวได้ครบ
ไม่นึกว่าจะมีงานอย่างนี้ในกรุงเทพหรือในใกล้ๆกับทำเนียบรัฐบาลอย่างนี้ ขอบคุณผู้จัดงานทุกภาคส่วนครับผม โดยเฉพาะรัฐบาล
งานอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ของขวัญแด่แม่ โดยกระทรวงอุตสาหกรรม ผู้เข้าชมกว่า เจ็ดหมื่นห้าพัน คน ยอดจำหน่ายกว่า ยี่สิบ ล้านบาท งานย่านธุรกิจสร้างสรรค์และสินค้า จี ไอ ของกระทรวงพาณิชย์ ผู้เข้าชมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน ยอดจำหน่ายกว่า สามสิบสี่ ล้านบาท และมียอดสั่งซื้ออีกกว่า สี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาท งานสุดยอด เอส เอ็ม อี ของดีทั่วไทย จัดโดยธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ผู้เข้าชมกว่า หกหมื่นหกพัน คนยอดจำหน่ายเกือบ สิบเจ็ด ล้านบาท งานนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อ เอส เอ็ม อี จัดโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มีผู้เข้าชมงานกว่า ห้าหมื่นสี่พัน คน ยอดจำหน่ายเกือบ ห้า ล้านบาท และมียอดสั่งซื้ออีกกว่า หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จของงานตลาดคลองผดุง สิบ เดือนใน สิบเอ็ด ตลาดของรัฐบาล งานที่คนไทยเป็นเจ้าของตลาด เป็นการยกระดับการค้าแบบไทยให้ผู้ค้าพบผู้บริโภคโดยตรง กระจายจากท้องถิ่นสู่เมือง สู่ตลาดในต่างประเทศ ที่วันนี้สร้างมูลค่าการซื้อขายกว่า แปดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท และในอนาคตจะเป็นการต่อยอดเพื่อเพิ่มมูลค่ามากยิ่งขึ้น